เมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่ผ่านมา สำนักงานบรรเทาทุกข์และประชานามัยพิทักษ์สภากาชาดไทย พร้อมทีมอาสาสมัคร มอบชุดอาหารพร้อมรับประทานและน้ำดื่ม สำหรับ หนึ่ง คนทานได้ สอง วัน จำนวนทั้งสิ้น หนึ่งพันห้าร้อย ชุด ให้แก่แรงงานต่างด้าวผู้ประสบอุทกภัย ในพื้นที่ตำบลอ้อมน้อย อำเภอกระทุ่มแบน จังหวัดสมุทรสาคร
ตอนนี้ข้าวกินก็ไม่มีตังก็ไม่มี เราก็ลำบากมากเลยทำยังไงไม่ได้เลยนะครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะที่มาช่วยแต่อยากกลับบ้านก็กลับไม่ได้ข้าวกินก็ไม่ไม่มีติดไปไหนก็ไม่ดูกันค่ะขอบคุณมากค่ะ
พูดไลฟ์ทุกคนมานะครับผม ผมจะอยากจะพูดว่าอยู่นี่ก็รู้สึกดีเหมือนกันครับ รู้สึกช่วยเหลือดีเหมือนกันครับผม ขอบคุณทุกคนมากครับ
นอกจากนี้ยังได้รับการประสานการช่วยเหลือจากเครือข่ายแรงงานไทยพม่า โดยได้มอบนมผงสำหรับเด็ก ผ้าอ้อมเด็ก นม ยู เอส ที และยาสามัญประจำบ้าน ให้แก่แรงงานต่างด้าวผู้ประสบอุทกภัย อีกทั้งยังได้รับการสนับสนุนการขนส่งจากบริษัทบ้านปูจำกัด มาอำนวยความสะดวกในการขนส่งสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภค ให้แก่ผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่ต่างๆในทุกๆวันให้แก่สำนักงานบรรเทาทุกข์และประชานามัยพิทักษ์สภากาชาดไทย กิติจันชาติถ่ายภาพ ชาริตายิ้มประเสริฐรายงาน